ดูที่ว่า อินทรัต จะทำอะไรเก่งกาจนาวาเรือชื่อใหญ่แต่ที่ภายหน้าบนเรือเก๋ากึ๊กทีมงานของเสียปุ้ยจากประดาทองเลือกสามสีนี้ครับจากตำบลไหลสามพันครับ ในนามของเก่ง กาจนาวา กรรมการเรียกแต่ยังไม่เห็นเรือครับไม่รู้ไปไหนกันหมดครับแต่ถ้าชาวบ้านไม่อยู่เวลาไม่ทันครับ แต่ถ้าเขา
แล้วก็มีเรือยาวกลางอีกสองคู่
เราจะไล่มาตามสายเลย
ครับ
ครับเพราะว่าสายละสี่ลำสี่ลำก็โปรแกรมการแข่งขันนั้นนะครับหรือว่าตารางการแข่งขันถ้ายังไม่มี นะครับจุดผู้ใหญ่ครับ ยังมีครับที่จุดผู้ใหญ่ นะครับมารับได้ นะครับก็ นะครับตอนนี้นั้นนะครับเรือก็กำลังวอร์มนะครับสิงห์สาครครับ นะครับวันนี้ใช้บริการคนเดิมครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำครับลบ
บางเขียด
บางเขียด
โอ้โห
นะครับเจ้าเก่าครับนอนเก่งกาจครับในนามของปุ้ยประดาทองครับ
บวกกับพี่น้องชาวของโนนครับ
บอกกับพี่น้องชาว คลองโนน
ตำบลลงช้าง
คนถือท้ายไม่ใช่ใครครับเจ้าท่าขมิ้น
เอาไอ้สองคนมารวมแสดงความยินดีและก็ดีใจกับผู้จัดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเหลือเวลาเท่านั้นครับที่จะทำการแข่งขันครับสามโมงเช้าเก้านาฬิกาตรง แงะไปแงะไปเอ๊ะทำไมกรรมการตัดสินไม่ลงไปสักทีไม่ใช่ครับตรงนั้นทำไว้แต่ลงไปไม่ได้มันร้อน
นี่นะครับในนามของเรืออ่างทองครับ เทพศรีนครชัยครับ
แม่หมอป๊อกบอกปีนี้เล่นสี
วันนี้มาในซุ้มของ เจ้ากับปุ้ยแม่วันนี้ขนกันมาครับเสื้อ
สี
สีเดียวกันครับ
ส้มอมแสด
แม่สีส้มอมแดงครับ วันนี้กราบแม่ แม่พรพระแก้วไม่ว่าจะเป็น เกียงเด่นรัตนี่โอ้โห หกลำนี่ก็ถือว่าแม่คัดเกรดคัดเบอร์ด้วยกันทั้งนั้นครับ
สำหรับเรือยาวใหญ่ครับแชมป์เก่าเมื่อปีกายนั้นก็เป็นเจ้าแม่ประดู่ทองครับชิงกับสิงห์ประทุมสองเที่ยว
ครับสองเที่ยว
ผลปรากฏว่าเจ้าแม่ประดู่ทองก็คว้าแชมป์ไป ส่วนเรือยาวเล็กครับเจ้าแม่จันทิมาพรกับชาละวันสิงห์ลีโอสามครับฟัดกันสามเที่ยว
ครับที่ผ่านไปน้ำไม่มีเหรอ
กำลังจะบอกผ่านหน้านี้น้ำเทพมังกรทองครับ
เอาเอาธงให้หน่อยน้ำน้ำ ดูน้ำหน่อย
พงอะไรไปทางกัน
เดี๋ยวจะช้างบอกว่าน้ำสงสัยจะตีดังตามเงินดูแล้ว
ฮะ อะไรนะ
สิบ นิ้วพนม
ครับ
แล้วก้มลงกราบ
กราบอีกแล้ว
ขอบารมี
ครับ
พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
เขาก็เรียกว่าอารมณ์นะฮะอย่างที่ผู้ใหญ่เทพบอกว่า
เออ
ปะทะสันเขา
โอ้โห
นะครับพอมันเจอช่วงจังหวะต่ำก็ลมก็จะโดดลง
ผมถึงว่าเวลาลงสมัครรับเลือกตั้งไม่มีคู่ที่จะมาต่อกรเพราะว่าท่านเป็นคนที่รู้ซะเหลือเกิน
ครับ
ขนาดลมมาทะสันเขาท่านยังรู้
<laughs> และฤดูมรสุมด้วย
ต้นทุนครับเรือสายบีนะครับเป็นเรือยาวเล็กไม่เกินสามจุดพายครับอินทนัท นะครับกับเก่งกาดนาวาครับ นะครับก็กำลัง แม่ นะครับยังไม่เข้าทุ่นครับเพราะว่า นะครับลมนั้นค่อนข้างจะแรงเหลือเกินครับ
เล่นเล่นเอาแคทพิษณุโลกเนี่ยยืนเกรงจนเหนียวแล้ว
ครับเพราะว่าแม่ถ้าลมอย่างนี้ต้องเล่นว่าวครับแต่ถ้าแข่งเรือแล้วอุปสรรคจริงๆครับ
เกรงเหนียวเลย
ดีนะพี่ดีนะพี่เป็ดไม่มา
อืม
ไม่งั้นให้ชักซะเลย
เป็ดมาแล้วแม่เดี๋ยวให้วิ่งว่าวซะเลย
หนึ่งหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยพี่หนุ่มเนี่ยยังเหมือนเดิมใช่
วิ่งว่าวซะเลย
เหมือนเหมือน
ไหมเพราะ
โอ้ก็คน
เดิม
เขาชื่อหนุ่ม
ก็คนชื่อนี้แก่ได้
คน
คนชื่อหนุ่ม
ที่ไหนแล้ว
คนหนุ่มอะ
เนี่ยไม่มีแก่หน้าเนี่ย
นะ
ก็เหมือนยายสวยบ้านผมมาผู้ใหญ่เทพในโรงเขายังเรียกว่าโอ้โห ยายสวย
อยู่สวย
สวย
ตายซะแล้ว
อ๋อแม่สวยจน
ตายยันสวยอ่ะ
แต่ไม่ไม่เกี่ยวกับพี่หนุ่มนะ
ใช่
สวยจนตาย
สวยตายหน้าขาวผ่องนะครับปีนี้
ครับตอนนี้นะครับใจเย็นๆครับพี่น้องชาวเรือครับ
โหล
นะครับใจเย็นๆนะครับแม่ดูลมครับ
คงคงจะต้องย้ำกันเป็นประจำนะพี่ไพศาล
ครับ
สำหรับเรือทุกลำครับที่จะเข้าแข่งขันในตามตารางให้ท่านนำเรือขึ้นไปที่จุดปล่อยครับ ล่มไปอีกแล้วครับโอ้โหผมว่าแล้วจะถึงกันไหมเนี่ย นู่นไงฮะเห็นจริงฮะ จริงครับจริงครับก็ของจริงล้วนๆที่เรา on air ไปนั้นออกอากาศไปนั้นผ่านเว็บไซต์ นะครับสยามนาวา ดอทคอม ล่มไปอีกแล้วครับ
แล้วยังจะออกจากจุด พักมาล่มอีกลำอีกแล้วเนี่ย
ครับแล้วก็ด้านด้านขวามือเพิ่งจะออกจากที่พักมาแป๊บเดียวล่มอีกแล้วครับ เพราะท่านที่มองเห็นนั้นเหมือนกับทะเล เหมือนกับทะเลน้อยๆเลยนะครับคลื่นอาจจะสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
เรือใหญ่ประดู
มาดู
ประดูก็ยังจะประคองอยู่นั่นนะ
โอ้
ผู้เล็กเรือเล็กซะที่ไหนแล้วมาดูเรือ
ว่า
ดู
ใหญ่
เรือ
เรือใหญ่
ยังล่ม
ใหญ่ยังล่มอ่ะ
กับโคล่ม คลื่นอาจจะสูงถึงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ผมไม่
ครับ
เออ
ผมไม่
แต่ของเราเนี่ยไม่ถึงนั้น
ใช่
ไม่มีเรือเลย
ผมไม่แปลกใจพี่ออดทำไมรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องข่าวบ้านการเมืองนะครับ
อ่า
เมื่อก่อนแกเป็นลูกน้องปรีชาทรัพย์โสภา
อ๋อ
อ่านข่าวจนตายคาไหม
แม่
เจษฎา
ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้องครับเราอยากแย่แล้วครับนะฮะ
อยากครับผมก็อยากพากกันจะแย่อยู่แล้ว
เราอยากให้พี่น้องได้ชมเรือกันเต็มอิ่มเต็มพิกัดแต่บอกว่าลมมันกระแทกสันเขาครับ
ลมมันกระแทกสันเขาแล้วพอมวลของลมปุ๊บเนี่ยหลุดสันเขามาปุ๊บมันจะดูดวุบลงมาโดยธรรมชาติ
ครับ
เมื่อดูดลงมาปุ๊บจะ
ลงมามันก็มามากระแทกเรา
ครับแล้วมันก็กระแทกเรา
ยังดีนะเนี่ยที่เขาประชาสัมพันธ์บอกว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงนี่ขนาดมันอ่อนลงแล้วมั้ง
นี่ขนาดอ่อนลง
โอ้โห
จะไปมีอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปถ้าโชคดีก็นี่เรื่องจริงนะครับพี่น้องครับเรื่องจริงครับในส่วนของพยากรณ์อากาศ
เออ ใช่ ครับ เออ
หลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยไม่เท่าไหร่พรุ่งนี้ไม่เท่าไหร่อ๋อพรุ่งนี้วันที่เก้าเริ่มจะ
ครับอากาศ
ใช่
เปรมสุดาอะไรนั่นนะสันติวัฒนา
เจ๊เจ๊เล็กเขายังบอกพี่พี่ออดอะเป็นแฟนเป็นแฟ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 นคลับของ
เปรมสุดาสันติวัฒนา
เป็น น่า
เออ เขาสร้างสีสันได้ทุกวัน
เมื่อ เมื่อเมื่อคืนดีใจครับประกาศบอกว่าสุโขทัยพิจิตรเขตลังนกน้ำลงตะออดบอกเซ็ตกูละหมื่นห้า
ใช่ หมื่นห้า
ราคาข้าวประกันราคาข้าว
ระวังจะว่าไป
แต่น้ำท่วมนะบอกกูหมดเลยขาดทุน
ยังพูดอะไรไม่ได้ข่าวเขาบอกว่าแม้กระทั่งจะเอาเงินเข้ากระเป๋าอยู่วันนี้แล้วเนี่ย
ใช่น้ำท่วมเลย
นะครับตอนเย็นๆเนี่ยจะเอาเงินเข้ากระเป๋าที่ไหนได้ฝนตก
รออย่างเดียวเรารอให้กรรมการเรียก
รอ ใช่
เราก็หาเรื่องโน้นมาคุยมั่งเรื่องนี้มาคุยมั่งนะครับเราคุยด้วยเจตนาใส่ซื่อบริสุทธิ์
ครับสำหรับ
ไม่มีกระเสียดเบียดใคร
สำหรับพี่น้องชาวเรือบ้านจานเก้
พายุหักคีรีพายุหักคีรี
ปีนี้
ใช่
ครับ
จัดครับเรือเล็กสิบสอง ลำ
เอาเล็กล้วนๆแล้วเล็กมันๆใส่กันเลย
ครับเอาคัดเกตคัดเบอร์กันไปเล่นเลย
สิบสองลำแล้ววันเดียวเลยครับ
ครับวันเดียวเลยครับวันที่สิบเอ็ดสิงหา
แพ้น็อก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 ครับโอ้โห
ครับ เอ่อ
เป็นสนามเป็นสนามหมู่บ้านสามตำบลและหนึ่งอำเภอครับหรือว่าสองอำเภอในนามของเรือเก่งกาจนาวาจากจังหวัดสุพรรณบุรี
สุดยอด
ดูซิว่าวันนี้ครับเปิดคู่แรก
สี ใช
จะทำอะไรกันได้ไม่น้อยจะสดใสซาบซ่าเหมือนโซดาหรือไม่
่
เอาละครับคู่แรกครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมครับก็ถือว่าลมไม่ใช่อุปสรรคที่แท้จริงครับ
ดีกรีศักดิ์ศรีนั้นสองแชมป์ถ้วยพระราชทานสดๆร้อนๆอยู่ที่อินทนัท
ครับ ขออนุญาต ขออนุญาตเรือตรวจการครับเก็บทุ่นนะครับทุ่นสีน้ำเงินครับลอยครับ เรือตรวจการครับขออนุญาตครับทุ่นสีน้ำเงินลอยครับ
ทุนขาดซะแล้วครับเรือเร็วครับ
ไปเลยครับ
ไม่พร้อมไม่ไหวครับ ปล่อยไม่ไหวครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เข้ายากมากครับเข้ายากมากครับพี่น้องครับ
ล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีชมพู สกรีนเสื้อสีน้ำเงินตัวเริ่มเทิมว่าอินทนัทสิทธิเอกท่านเจ้าคุณแยม แต่เรือทั้งคู่กำลังทวนไปทวนมาครับแม่ไอ้นี่มันต้องเบียดเข้านี่
ที่สุดครับ ดูนะครับดูครับพี่น้องครับก็พยายามอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ
หงนครก็พยายามเหลือเกินครับจะพยายามถอยหน้าถอยหลังเพื่อจะทำความการแข่งขันให้ได้
จะ
ด้วยความพยายามของนักกีฬาครับต้องขอแสดงความขอบคุณไปยังผู้จัดการเรือครับ นะฮะ
พยายามจนปีกล้าแล้วนะพี่ขวัญ
ถูกต้อง พญาตากก็มี
หลวงพ่อสุชาติทำไมลุ้นเท่าไหร่ เพราะเข้าง่ายกว่า แต่หลวงพ่อปริกาบุญชูนี่ถ้าเปิดเว็บไซต์ดูนี่ลุ้น ถกจีวรเขม็งเลยตอนเนี้ย ก็ลำบากครับจริงๆครับพี่น้องครับเพราะเรือมันยาว แรงปะทะลมค่อนข้างมาก
ก็เรียกว่าอินทนัทเที่ยวแรกจะอยู่ฝั่งกระโดนครับฝั่งคนนี้ก็ได้แก่เรือดีมีคำนำหน้าว่า ขอไปคนครับแม่ทีมงาน พร้อมเว็บไซต์สยามนาวา ดอท คอม โดยมีคนชื่อธงคนคอนหวันครับ ปะปนแอบ อ้าวสุเทพโทรหาพวกพวกใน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 ที่ปล่อยดิ ปลายสนามจุดตัดสินนะต้องให้มาถึงโป่งน้ำเงินนี่แหละปลายนี่นะสุเทพโทรดิ ไปทะลุ เออ
ถ้ายินเสียงนี้แล้วขอให้ท่านมาพบจุดพึ่งใหญ่ครับตรงนะครับท่าน้ำจุดพึ่งใหญ่นะครับ เอาเรือมาด้วยครับจ่าลานไม่มา
ไม่ใช่จ่าลานเดินมานะเรือด้วย
เรือมาเรือมาบอก แม่เอาละครับบอกจะเป็นเรือซ้อมครับ เรือนะครับเป็นการวอร์มถือว่าใช้ได้
อ๋อลองสายน้ำนะโอ้ใช้ได้ตรงเป๊ะ
แต่ถือว่าใช้ได้ครับเรือฮับครับพี่พายบอกว่าถ้าอย่างนี้แล้วก็แม่ผู้ตายสวายแหวนครับแม่แม่สวยจริงๆครับ
ไอ้ร้องตาย ร้องตายกันร้องบอกกูโล่งใจเว้ย
ตายเข้ากันเรือนะครับ นี่นะครับ
เฮ้ยมาแล้วพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับเป็นการวอร์มเรือคู่แรกมาลำเดียวไม่รู้ว่าใครเป็นใครซัดกันนัวเนียนัวเนียน้ำหลงหัวตามองหน้าไปชัดโคศกครับเปรี้ยวปากอยากจะพากแย่แล้วเว้ย
เอา
แล้วก็ไล่บนไล่ที่ตีกระชากมาแล้วเดี๋ยวกูก็ผายด้วยดูตัวดูท่านผู้ชมกองเชียร์นั้นจะผายได้ไหมจะดูได้ไหมจะดูไหมแต่ผมผายได้นะครับต่างคนต่างผายต่างคนต่างแต่เพิ่งลำเดียวจะโผล่ขึ้นมากูดูแล้วเว้ย
สักหน่อยนึง
นั่นหน่อยนึง
เออเป็นไปได้เหมือนกันนะเนี่ย
ทดสอบไล่ ไล่ไล่เสียง
ไล่กันสเลด
ไล่สเลด
แฟนๆบอกพวกนี้นี่
ครับก็
สุดยอดอย่างนี้แม่ร้องถ้ารู้ว่าอย่างนี้เนาะเราแก้สถานการณ์ไปเช้าแล้ว
กำลังวอร์มครับ อย่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปว่ากันอยู่ว่ากันเราก็มนุษย์
ว่า ชม
เรารอเวลานะเรา
ชมนะเนี่ย
ใช่
รอเวลาสุดยอด
เราชมเราไม่ได้เราไม่ได้ว่า
ใช่เราก็รอเวลาจากฟ้า
ได้แล้วไม่ได้ว่าท่าน โอ้แต่สุดยอดอีตาเนี่ยไพศาล
นี่ครับโอ้
ซ้อมมาพันเม็ดก็ไม่เหลือ
ผมว่า ผมว่าจะมันยิ่งกว่าตรงนี้ด้วยซ้ำไป
เห็นชัดเลยร้อง
มันดิมันเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะ
เออ ว่า
แล้วใครมันแซงใครวะเนี่ย
เออไม่รู้เลย
เห็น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 
เดี๋ยวมีโดนด่ากันบ้างวันเนี้ย
เดี๋ยวมีโดนเดี๋ยวมีโดน ไม่รู้ใครนำใครได้โดน
เห็นเห็นเห็นอยู่แหมขนาดภาคเรือตามตูดเลยยังภาคมาแล้ว
ใช่
แหมเฉียงเฉียงนี่สบายมาก
ครับก็อินทนันครับล่องน้ำแดงครับถ้าเป็นไปได้ครับขอให้
เรือน้ำกำลังไป
นะครับตอนนี้กำลังนะครับ
นั่นนะสีชมพูสีชมพูกำลังลง
เอ่อต้นทุนกำลังโบกธงมาอยู่รายการประมาณนั้นครับเรียกท่านเข้าจุดสตาร์ทครับ
โอ้โหทีมนี้
นะครับตามกติกามารยาทถ้าท่านก่อทุนลำหนึ่งลำใดก่อทุนก่อนนะครับ ก็ถือว่านะครับ
ขออนุญาตประสานไปยังจ่าลานครับ เอาเรือมาด้วยนะครับจะส่งตารางการแข่งขันให้จุดปล่อยครับเพราะตารางการแข่งขันที่จุดปล่อยยังไม่มีครับตารางใหม่
ใช่ดิ ร้อยลำเหนือจุดปล่อยนั่นคืออินทนัท หรือว่ารูปพระอินทร์จากวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ใช้ฝีพายรูปเบ่งของผู้ใหญ่เปียกจากจังหวัดนครปฐมวันนี้โคจรมาพบกับเรือเก่งกาจนาวาเรือเรานั่นเองแหม นี่ก็เป็นการวอร์มอีกลำหนึ่งครับมองไกลๆไม่แน่ใจว่าเรามาเรือชื่ออะไรครับแต่ตอนนี้ ในจอวิดีโอนั้นเล็กคำด้วงจับแล้ว นั่งสนุกลุกสบายครับแม่ปีหน้าฟ้าใหม่วันพรุ่งนี้เราจะชิงชนะเลิศ เรียนเชิญนะครับที่นี่นะครับ ทับเสา
เรียกว่าโทรไปบอกทางบ้านเลยนะครับว่าแข่งแน่นอนครับวันพรุ่งนี้
ตรงนี้ยังไงแข่งแน่นอนครับแม่
ครับถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องเราก็แข่งครับ
ฝนเราจะตกฟ้าจะร้องน้ำจะนองเราไม่เลิก
ใช่
แล้วก็ฝากไปถึงผู้จัดการเรือครับช่วยบอกทีมเรือด้วยบอกว่ากำชับเวลาหน่อยนะไพศาล
อ๋อหรือว่ากระชับพื้นที่
ครับ ถ้าอย่างนี้มันพายถึงตายเลยไหม
เพราะว่าตะวันเริ่มก็เรียกว่าเลยนะครับแม่ไม่รู้ว่า
บ่าย บ่ายควายถ้าผมจำไม่ผิดพอพญาตากหรือแปดแปดไม่แน่ใจ
เป็น แปดแปดไม่แน่ใจครับเพราะว่าเรือเสื้อสีเหมือนกันครับในนามของพญาตากครับถ้าพอพญาตากก็นะครับในนามของกิจครับหรือว่าหนองใบนาคครับแต่ถ้าในนามของแปดแปดต้องอบตเปียกหลังนกครับหรือว่าตี นะครับแหมตีปากประคาบนี่ถือว่าสุดยอดครับตีตีหัวครับเปียกถือท้ายครับดีๆในนามของแปดแปดครับ คงจะเป็นแปดแปดครับ
ใช่ใช่แล้วนะครับดูแล้วมันใช่
แต่ ปีนี้นี่ได้ข่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรครับโดยท่านนายกชาติชาย เจียมศรีพงศ์ครับมอบหมายให้รองเหลืองครับว่ารองปลัดบุญโปรบอกว่าเป็นผู้จัดการใหญ่ครับสุอินทนัทชิ้น
เข้าเทียบทุ่นแล้ว
เอาละครับไปดูเลย